เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเด้งคู่ไปเลยจ้า หลังนายกสั่งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กเข้ามาช่วยงานที่สำนักนายกรัฐมนตรี ล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาช่วยงานที่สำนักนายกรัฐมนตรี รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาหลังเกิดปัญหาภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและมอบหมายให้พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจรักษาการซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เรียกพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐเข้าพบที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ทั้งนี้บิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กร่วมแถลงข่าวหวานเจี๊ยบสยบรอยร้าวกรมตำรวจ โอบเอวถ่ายรูปก่อนถูกเด้งคู่ยันไม่เคยขัดแย้งกับใครแจงปมเว็บพนัน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าตัดสินใจเข้าพบนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเองเพื่อรายงานให้ทราบว่าสำนวนคดีความที่เกี่ยวเนื่องกับเว็บพนันออนไลน์ที่เกิดขึ้นในท้องที่สน.ทุ่งมหาเมฆและสน.เตาปูนจะรวบรวมส่งให้ปปช.ทั้งหมดเพื่อให้เกิดความยุติธรรมซึ่งจะมีหน่วยงานกลางอื่นๆเช่นปปง.มาร่วมตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้พาไปพบนายกรัฐมนตรีเพราะมีแนวคิดที่จะยุติความขัดแย้งในองค์กรทั้งหมดทุกคนมีผู้บังคับบัญชาเพียงคนเดียวคือผบตร.ตั้งแต่ระดับรองผบตร.ไปจนทุกตำรวจชั้นประทวนทุกนายซึ่งพวกตนมีความคิดเดียวกันที่จะเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชน